ใครอ่ะ
สวัสดีค่ะ แจ็คกี้ ขอบใจนะที่เธอช่วยดูลูกฉันอะ
ไม่เป็นไรหรอกแต่ฉันอะง่วงมากเลยนะตอนเนี้ย
ฉันว่านะช่วงที่ชาเลตอะกินยาแล้วนอนไปอะเธอไปพักเถอะ
โอ้ ขอบใจนะ งั้นอะเดี๋ยวฉันไปพักแป๊บนึงนะ
แจ็คกี้
สวัสดีค่ะพบกับดิฉันนารากรยานยนต์และช่วงนี้ Breaking News มีข่าวด่วนข่าวร้ายข่าวแจ้งข่าวเหตุขึ้นตอนนี้เรากำลังพบผู้ร้ายหน้าตารูปพรรณสันฐานแบบนี้ คนร้ายรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยแต่พี่ชอบไหมชอบไหม
โอ้ยเธอไร้สาระ
กำลังก่อการร้ายในเขตละแวกนี้ขอให้ทุกท่านระวังตัวใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง
ฉันจะไปนอนละ ข่าวอะไรก็ไม่รู้ ฉันน่ะขอตัวไปนอนดีกว่าแล้วลูกฉันไม่สบายฉันไปดูดีกว่า
อย่าลืมดื่มน้ำวันละ8แก้วนอนวันละ8ชั่วโมงให้ร่างกายเตรียมพร้อมสำหรับรับวันใหม่ขอจบ Breaking News เท่านี้ค่ะ โอ๊ยนอนดีกว่า
กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ
แสงเยอะจังเลยอ่ะ ใครอ่ะ ทำลับๆล่อๆหน้าบ้าน เอ้า หายไปไหนแล้ววะ หรือว่าจะเป็นพบผู้ร้ายหน้าตารูปพรรณสันฐานแบบนี้ เฮ้ยไม่มีอะไรหรอก โอ๊ย ได้เวลาพักผ่อนสักที ขอนอนก่อนนะ ราตรีสวัสดิ์
เสียงไอใครอ่ะ เฮ้ย เสียงเดิน หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแจ็คกี้ไหนว่าจะไปนอนพักผ่อนอะไรของนางเนี่ย อะไรของแจ็คกี้เนี่ย อะไรของแจ็คกี้เนี่ยนี่ไม่ได้กินไม่ได้อะไรเลยเหรอเอ้า เมื่อกี้เสียงอยู่ข้างล่างเนี่ย เปิดตู้เย็นปังปังปังอะไรอ้าวแล้วหายไปไหนอะ หรือว่านางอะจะโกรธชิคกี้พายที่ต้องช่วยดูชาเลตงานอะไปดูที่ห้องดีกว่า เสียงอะไรอะ เสียงอาเชื่องอาเชื่องอะไรของคนด้วย แจ็คกี้ ก็นอนอยู่นี่ นี่แจ็คกี้ แจ็คกี้ นี่เธอเป็นอะไรอ่ะก็ไหนบอกว่าง่วงจะนอนเธอเล่นอะไรล่ะแล้วไอ้แขกๆเนี่ย
นี่เล่นอะไรฉันก็นอนของฉันอยู่เนี่ยฉันไม่ได้ไปไหนเลย
เอ้าแล้วเมื่อกี้อ่ะเธอลงไปข้างล่างอ่ะเปิดปิดตู้เย็นแล้วก็ปังปังปังเคาะประตูเคาะผนังอ่ะฉันนอนไม่หลับ
เธอฉันนอนอยู่เฉยๆฉันสาบานได้เนี่ยหลอนไปเองหรือเปล่าเนี่ยฮะไม่ได้นอนจนหลอนแล้วนะหลอนน่ะเฮ้ยนี่ฉันมีอะไรจะบอกอะตอนที่ฉันจะนอนเมื่อกี้ ฉันเห็นเหมือน มีใครก็ไม่รู้อะยืนอยู่หน้าบ้าน
โอ้
ลับล่อๆอะ
ยมันจะเป็นใครที่ไหนล่ะไอ้ลุงจอนเก็บขยะหรือเปล่า
ไม่รู้หรอกแต่มันก็กลางวันแสกๆคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
อุ้ยเธอ คนเก็บขยะเขาเปลี่ยนคนใหม่ไอ้ลุงแก่คนนั้นน่ะเขาไม่มาเก็บว่าแต่ไม่ต้องไปเชื่อไอ้ข่าวนะหรอกบ้านฉันน่ะมีกล้องวงจรปิด
เอ้ยเธอเอาเถอะนะ
เดี๋ยวฉันน่ะไปเข้าห้องน้ำห้องเธอหน่อยนะปวดฉี่
เค อะไรของนาง
เฮ้ย ปวดฉี่ อะไรอ่ะ แจ็คกี้ ไฟเป็นไรหรือเปล่าอ่ะแจ็คกี้ เอ้า โอเค เอ้าทำไมไฟดับอีกแล้วอ่ะเอ้า เมื่อกี้ เหมือนมีอะไร อ๋อไอ้ถังนี่เอง แต่แจ็คกี้แจ็คกี้นี่แจ็คกี้เมื่อกี้อะเธอปิดไฟหรือเปล่า ชอบแกล้งอยู่นั่นแหละฉันกลับห้องละ อะไรของแจ็คกี้เนี่ย อะไรอะ ก็ไม่เห็นมีใครนี่ หรือว่าข่าว breaking news อะ มันจะเป็นจริงอะเฮ้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่กล้าไปนอนห้องคนเดียวแล้วอะเฮ้ยไปหาแจ็คกี้ดีกว่าแจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้ แจ็คกี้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  แจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้
โอ้ ย
เธอ
อะไรอีกแล้วเนี่ย
เมื่อเช้าอะเธอบอกว่าเธอเห็นใครก็ไม่รู้ใช่ไหมเขาใส่ชุดอะไรอะ
ฉันก็เห็นไม่ชัดอ่ะไม่รู้อ่ะ
เขาใส่ชุดดำหรือเปล่า
ฉันไม่แน่ใจอ่ะเธอฉันจะหยิบขึ้นมาถ่ายรูปอ่ะแล้วมันก็หายไปแล้วอ่ะเป็นลุงจรที่เธอบอกกันแหละไม่มีอะไรหรอก
เธอ
นอนเถอะ
ลุงจงลุงจอนอ่ะเขาจะเข้ามาในบ้านเราได้ไงอ่ะเนี่ยที่ข้างล่างอ่ะมันแวบหายไปเลยนะ
ใจเย็น เธอฟังฉันนะเธอนอนน้อย เธอต้องนอนเธอต้องพักผ่อนเพราะว่าเธอฉันรู้แหละเธอเป็นห่วงลูกไม่เป็นไรฉันเข้าใจเธอ
แต่ แจ็คกี้แล้วเมื่อกี้เธอไม่ได้เปิดปิดไฟฉันใช่ไหม
ฉันนอนแบบนอนเลยอ่ะ
ฉันนอนกับเธอนะ
เออ
กอดฉันด้วย เธอกอดฉันด้วย
ฉันง่วงมากเลย
แต่แจ็คกี้เธอไม่ให้ฉันปลุกเธอจริงๆหรอ
โธ่ฉันง่วงนอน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 เถิดหนารับตา แม่สิกบ
อะไรอ่ะ เหมือนมีคนมองเราด้วยอ่ะ แจ็คกี้แจ็คกี้เธอ ตื่น
เอ
นี่
อฉันง่วงอ่ะ
เธอ มันเหมือนมีคนมองเราอยู่อ่ะ
เธอมันไม่มีหรอกแน่เชื่อฉันเถอะฉันง่วงมาก
เฮ้ยหมดแล้วใจอยากไปพอแล้ว
เธอ
ภาษาไทยอ่ะฉันไม่ไหวแล้วเธอไปอยู่กับฉันหน่อย
โอ๊ย
นะฉันขอร้องเร็วเร็วเร็ว
โอ๊ยโอ๊ยจีบาย
เฮ้ยแจ็คกี้ นี่เธอรู้ไหมอะว่าฉันอะเห็นมันวิ่งอยู่ตรงเนี้ย
มันไม่มีอะไรหรอก
อะไรเนี่ย
เธอฉันไม่ไหวอ่ะฉันเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
ไปเลยเอ้า
เธอ
อะไร
เอาอะไรมาติดหน้าห้องอ่ะ
ติดอะไร
ก็เนี่ย ห้องน้ำเสียเหรอ
อ้าว เฮ้ยมันก็คงเป็นที่ระบายสีของไทยดาสมั้งอะไรอ่ะ
ตอนนี้ ลูกของแกตกอยู่ในกำมือของฉัน จงทำตาม อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เธอเขียนหรือเปล่า
ลูกของแกอยู่ในกำมือของฉัน
ลูกของแกหมายถึง
เฮ้ย ชาเลตไทดัสเฮ้ย
เดี๋ยวเธอ
เฮ้ย ลูกฉันหายหน้าต่างเปิดอยู่ หุยแย่แล้ว แจ็คกี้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 
เอาเป็นไรเป็นไร
แจ็คกี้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 รู้ไหม
ทำไม เกิดอะไรขึ้น
ไทดัสกับชาเลตอะหาย ไทดัสกับชาเลต แจ็คกี้ฉันว่าหนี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 
หนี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 ไปเร็ว
แจ็คกี้
มีระเบิดอยู่ในบ้าน มีเวลา5 นาที
หมายความว่าไงอะ
ระเบิดเวลา
แล้วเราจะทำไงอะหนี
ก็รออะไรล่ะไปไม่งั้นนะบ้านเดี๋ยวบึ้มแน่ไปสิ
ไทดัสลูก
ตายแล้ว5 นาที ที่ไหนมันต้องเป็นที่ลับๆ ลับๆ อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ย ระเบิดเฮ้ยถ้ามันระเบิดขึ้นมาละเฮ้ยเราแย่แน่ๆเลยอะ ไม่มีไม่มีไม่มีมีอีกห้องหนึ่ง ไม่มี ไม่ได้อยู่ในนี้หรอก เฮ้ย ไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีอะทุกคน Chickypie อาจจะเจอแล้วก็ได้ ชิคกี้พาย หาไม่เจอ
เราอะหามาทั่วบ้านแล้วอะสระว่ายน้องสระว่ายน้ำก็ไม่มีอะ ไปดูห้องนี้ดีกว่า เฮ้ยห้องนี้ก็ไม่มีอะมีแต่ห้องเก็บของอะ อะไรอะไฟ อันนี้ก็รถเข็นไทดัส ไม่มีอะหรือว่าทางแจ็คกี้อะเขาจะเจอแล้วงั้นอะเราไปหาแจ็คกี้ดีกว่า แจ็คกี้เธอเจออะไรไหมอะ
ไม่เจอเธอเจอไหม
ไม่เจออะ
ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ไม่ถึง2 นาทีเลยนะ
อุ้ยงั้นเราจะทำไงเฮ้ยข้างหลังฉันยังไม่ได้ดูเลยเธอดูหรือยัง
ยัง
ไปค่ะ
ไปสิ
แจ็คกี้เร็วๆเฮ้ยแถวนี้ไม่มี
เธอมันเหลือ
ฉันยังไม่ได้ดูในห้องนี้เลยอะ
ลองสิ
แจ็คกี้เข้ามาเลย
ฉันอะรออยู่ตรงนี้ก็ได้
แจ็คกี้ ฉันไม่เห็นมีอะไรเลยอะแจ็คกี้
เธอหาดีๆสิ
แจ็คกี้ เธออันนี้ใช่หรือเปล่า ตัวเลขมันกำลังรังอยู่อะงั้นทำไงดีอะ
เธอต้องตัดสายใดสายหนึ่งเพื่อที่ระเบิดจะไม่ทำงานนะมันมีกี่สายอะ
มันมีหลายสายเลยอะ
เธอเอาเครื่องมือไป เธอ
ฉันไม่เคยทำอะ
ฝากด้วยนะ
เหลือเวลาเหลือเท่าไหร่อะ
เหลืออีกนาทีเดียว โอ้ยเร็วสิแม่
ตายแล้วแจ็คกี้แล้วฉันจะใช้อันไหนอะ
ครีมเธอครีม
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคแล้วฉันจะต้องใส่ไหนก่อนล่ะแจ็คกี้ สีแดงสีฟ้า
เธอใช้วิจารณญาณเลือกเลย
ฉันจะเอาสายไหนอะ เหงื่อแตกเลยอะ ใส่มาแล้วกันนะแจ็คกี้ เอ้ย
ไม่ใช่เหรอ
เราอะรีบไปช่วยไทยรัฐสิ
ไทยรัฐไทยรัฐ ไทยรัฐอยู่ไหนอะ ไทยรัฐ หาที่ซ่อนที่มันปลอดภัยกว่านี้ดีกว่า ตัวอะไรกันแน่เนี่ย ในข่าวบอกว่ามันเป็นฆาตกรต่อเนื่องเลยนะทุกคน
โอ้ย my god